สุดปังมากนะฮะ Food Support ขอบคุณนะครับ เออ นี่
พี่วุฒิไม่ต้องกระโดดลงจาก
หรือจะเอาขึ้นอีก
ไม่ควรจะบังเออโอเคโอเค
เปลี่ยนลาย
โอเคค่ะ
ใส่ใจได้แค่มอง ใส่มองได้ทั้งปลา ใส่ใจน้องนี่นะสิพาไปกินแกงหน่อไม้สิพาไปเลี้ยงควาย และขี่รถไถนา และน้องขอสัญญาว่าจะมีเพียงแต่อายนะ ถ้าอายยังฮักกัน ขอสัญญาจะบ่เฮ็ดให้อายมีน้ำตา จะบ่เฮ็ดให้เจ็บคือกับคนที่ผ่านมา จะมีเพียงอายคนเดียวตลอดเลย แค่อยากให้อายนั้นหันมาแนมกัน หลงฮักหลงฮักคนบ่มีใจ